โอเคทุกคน เช้านี้ในวันหยุดวันเสาร์เราจะไปทำห่อข้าวประดับดินนะ หรือว่าภาษาบ้านเราก็สิบอกว่าห่อข้าวสาก เดี๋ยวแกะผมก่อน เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้แกะผมนอนไปทั้งที่เปียเลย นั่นแหละค่ะทุกคน ตื่นเช้ากว่านะเหอีก ไปเลยลูก
ตื่นก่อนกูอีก ให้พ่อนอนพักผ่อนคุณเลย เป็นไง ลูกสิดีบ่
คนมีแนวคิดสิใส่พิซซ่าคือไอ้ออมแล้ว พ่อข่อย
เอาใส่กล่องโฟมพูดมา ใส่กล่องโฟมเรา
เลือดไหล
กูได้บอกว่ากูจะใส่ถุงหัวหิวให้เราไม่หิวไง
ถาดคนเดียว เขามาแบบถาดแบบนี้ข่อยบ่ออกเลย <laughs> วางไปจังซั่นเลย
บ่แกะมาล้างน้ำติ
ไปเห็นข่าวอันไหม อันนายกอันอบตอันนาคูไหม รอดแต่บักอันน้อยๆผู้เดียวไหม ขี่รถฝนตกแฮงเนาะหมู่บ้าน แล้วก็อันขับรถลงข้างทางไหม
อยู่ไส
อยู่อันทางอันนาจาน สิกลับนาคู
รถนี่นะ
รถ
ตำบ่หรือจั่งใด
เหมือนเสียหลักปะ แต่ว่าคนที่เขาไปเม้นต์น่ะ เขาไปวิเคราะห์ว่า อัน ลาวเอาล้อมาเปลี่ยนที่มันเป็นล้อ เป็นของล้อหน้ามาใส่ล้อหลัง แล้วมันบ่มีลูกดอกไหม มันก็เลยสะบัดจั่งซี้แหม ตายยกคันไหม รอดอันแต่วัยรุ่นผู้เดียว
จักคน
จะอยู่แบบหวาดระแวง สามคน ในรถมีสี่ ตายสาม แบบเหมือนออกบ่ได้ ออกบ่ทันมั้ง
โอ้ย ว่าไลฟ์สดให้ดี
ไลฟ์สดหยัง เขาถ่าย VLOG ค่ะหนู VLOG
ว่าบ่เมื่อคืนนี่ หนูติดแต่นั่นโตบักไงหนึ่งกูว่าหนูกู
เอาอยู่เฮือนเกกะเรียนอยู่หั่นเกนั่งอยู่หั่นจนเกสะเดือด
แม่นบ่
เหมือน
ตัวต่อยบัดนี้ยังตัวนึงย้ายมาถูนี่ออกแรกออกจากแกนี่
เออ
บัดนี้อันตัวติดนั่นย้ายว่าที่แรกมันบ่ติดเลยเด้ ย้ายแล้วว่า ปวดงานอยู่ถูอยู่กับเราเบิ่ง มันปวดติดตัวติด โตบักไง คอมันไม่เก่งมันต้องขาวแบบนี้
แสดงว่าเฮือนเกลูกมัน
ป้าดต่อยบ่เคยเห็นหนูใหญ่ปานนี้กวาง คุณยายเอาไปทิ้งเดี๋ยวเราก็สิบอกร้านเราไปเบิ่ง
ไปมาสองเรือนก็อิ่มแล้วล่ะ หนูคุ้มนี่
ตัวบักใหญ่แม่ยายว่ามันหนูสุกกันหน่อย ใหญ่กว่าหนูสุกหน่อยอีก
โอ้โห
อยู่เรือนข้อยผัดกับแกล้มอันนี้ตัวบักใหญ่ซะ ยังนี่แหม ผู้ไปนำกันผู้ยังนี่แหม ก็สิคือว่าล่ะ อั่น นายกก็63แล้วแหม เลาก็สิแต่ย่างเลาก็สิเมื่อยแล้วเนาะ
13ก็ดูอยู่
เอ้า
มันจังเฒ่าปานใดดอก
<laughs>
แสดงว่าเลขาบอกอันครับ เคยไปครับ
อืม น่าจะแม่นเลขากับเมียนี่53เหลือหนึ่ง
บ่ฮู้ ไปขี่
แม่น
รถคัน
แม่น
อันนั้นเลื่อนน้ำละ บอกยางนี่ก็สำคัญเลยยามฝนตกที
ไปต่อยเปลี่ยน
เพราะว่าตุ๊ตุว่า เปลี่ยนตลอด
นี่รถคันดำนี่สิเปลี่ยน บ่ตัว เพราะว่าตัวบ่ค่อยขี่
ไปไกลมันบ่มีดอกยาง มันก็ยึดเกาะบ่ได้เนาะ
อืม
แล้วคือปากแดงแท้ลูกกูมันไปถ่าย ทาลิปยามใดวะ
เขาเป็นเฮือนไง ไปสิไปเติมหยังก็ไปเติมไง
บ้า
เติมในสิ่งที่ชอบไหม
น้ำผู้แต่งตัวสวยๆเอ้ยมันคือกันเนาะเป็นไงก็กัน ไปอำเภอเติมเด้ อีสีบ่ได้สิลงจากรถเติม
เอาบักหนึ่งบัดเทื่อผู้อื่นน่ะนะมันคือพ่อว่านะไปถ่ายรูปกับเขาสวย
ทำแม่ได้มาถ่าย
บ่ถ่ายอี อยู่เบียดตะต้อยอยู่ว่าสั่นนี่
เขาก็สิว่า
ถ่ายกับแม่บ่อยแหละ
ข้ามหัน
แม่บอกเด้
ลืมบอกว่าพ่อไปย้ายหนีไปจากนั่นนี่
คือพอคะตั้งของเป็นคอนเทนต์
เฮ็ดทำ
ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงทุกคน ความจริงทำเสร็จตั้งแต่7:50แล้ว แล้วก็โอ้ย เฮ้ยเร็วมาก <laughs> แล้วก็นั่งกินข้าวกับหลานกับน้า เข้ามาประมาณ9 โมง เราให้แม่ไปวัดต่อนะทุกคน เราไม่ไหวแล้ว ขอนอนสักงีบแล้วเดี๋ยวตื่นมาตอนบ่ายเราจะไปหว่านปุ๋ยข้าวกันนะทุกคน เรามาดูกันจ้ะ
หลังจากตื่นแล้วเราก็ออกมาทุ่งนากันจ้า มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงทุกคน ลงหว่านปุ๋ยกันเลย 4 ไร่นะทุกคน ตั้งแต่ 5:40 จนถึงบ่าย 2 หลังจากนั้นอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วก็ไปกินก๋วยจั๊บกันนะทุกคนก็พาน้องมันไปเลี้ยงก๋วยจั๊บกับก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ เพราะว่ามาช่วยหว่านปุ๋ยเนาะ เออนั่นแหละทุกคน
ก๋วยจั๊บและ
ไม่รู้มันจะ
ก๋วยเตี๋ยวสนับสนุนโดย
อย่างก็มีสามอันหุ่นเอ
เอ้ากูสิไปฮู้นำเขาว่ากูบ่ได้ผลิต
เอาตะเกียบอันนั้นมาเอาไอ้เอไปเบิ่งสามอัน
มึงก็เปิดเอาคันมึงบ่เจอผู้อื่นเขาก็เจอคือเก่ามึงก็เปิดใส่สามอันน่ะมันใส่ได้บ่ล่ะ เออ ใช้ชีวิตอย่าใช้ให้มันยุ่งยากหลาย
เอาเจ้าเบิ่ง
ว้ายพริก
แบบแข็งฟรีไง
ซวงบอกได้เลย ชอบ เอาได้แบบนี้แต่ว่าบ่ แม่งเอ้ยแขนซ้ายบ่มีแรงเลย
ไปหาหมอ
มาหมอคะหนูยกถังปุ๋ย แขนหลอยเลยค่ะที่ว่าสิ
อืม เออนอนโรงพยาบาลแอดมิดสัก10 คืนดิ
ไม่ค่ะหมอ
เอาเป็นตะมิงหน่อยไปดีกว่าเนาะ
อย่าเลย27นี่27นี่
บุกก็เข้าไปแล้วด้วย
รอก๋วยเตี๋ยวมา
เฮ้ยผู้ใจเชือกเนี่ย เดี๋ยวนี่อันนี้เชือกจีนหรือเชือกปลอมขึ้นหน่อย เดี๋ยวนี้ขึ้นหน่อยเชือกจีนหรือเชือกเดี๋ยว
เอาขึ้นเองสิลูกอ้วน
เอาขึ้นไม่ได้
อ้าวสิได้ปั่นบ่ล่ะ
เดี๋ยวเอาขึ้นมา วันกู เออจะแข่งกับเราได้เหรอระวังหมาด้วยนะ เฮ้ย หมามาจ้น เราจ้นเองนึงนึง นี่
อุ้ย
หมาที่เหรอ
อย่าไปทำมันมาเล่น
ไม่เอาไม่เอา
เอาว่ามีแต่ของของยายของยายหน่อยยายสิได้บ่ยายหน่อย ยายก็มี นอกจากฝนสิตกมาแล้วหญ้าเพิ่นยุบมีน้ำเพิ่นตาย
คันมีน้ำนี่
บ้านนี้เพิ่นสิซักเพิ่นสิยังสิซักขึ้นนะ